สวัสดีกันด้วยนะครับ เออ เออ คือแบบว่าเสียงเกม ดังน่าดูเลย โอเคนะฮะ วันนี้ มาเล่นกันต่อ โอเคนะฮะ อี พี ที่ห้า แล้วนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ ก็ไปเลยฮะ นะฮะ ก็ โอ้ เปลี่ยนกรรม ไม่เล่นนะฮะ โอ้ ลืม ลืมไปรักษา
ลืมจวงปะ
<laughs> เออ ทุกคนหลายคนสงสัยว่า ทำไมโปเกมอนเก่าของผม ไม่เป็นไรนะฮะ คือ ตอนที่จริงอะ ตอนแรกอะผมกะจะเลิกอ่านแล้ว เพราะมีปัญหา เออ แล้ว ก็เลยเล่นมากะจะเล่นให้จบเลยไม่ต้องอ่าน ก็เพิ่งมารู้ว่า ปัญหามันไม่มีแล้ว ก็ถึงไม่ได้มาอัด ก็เลย ก็เลย ข้องขออภัย ก็เซฟไปแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำไง เดี๋ยวโปเกมอนมา ห้าตัวแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะ ก็ เราจะกดซ้ำใหม่วะเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะ นะฮะ ก็ ผมก็เล่นไป ไกลแล้วล่ะ กลับมาที่ก็รักษาตัวนิดหน่อย ผมก็ ไอ้พวกที่ท้าเนี่ย เนี่ยไอ้พวกคุณนะ ถามว่าทำไมมันไม่ถามไม่ท้าเรา เพราะผม จัดการไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ แถมซื้อมาเตอร์บอล แถมซื้อ ไม่ใช่มาเตอร์บอลดิ เรียกว่าอะไรวะ เออ อะไรนะ จำไม่ได้เลย ก็ฉันจะฟาดโดนทำไมวะเนี่ย มันเรียกว่าอะไรนะ อันนี้ผมก็ชนะมาแล้ว กว่าชนะได้นี่เล่นเอา หมดแรงกันเลยทีเดียว ไอ้ตัวเมื่อกี้ โอ้ยไม่เอา ไม่สู้ ซ้ำ ก็มีใครทักมาแป๊บหนึ่งครับ โอ้ ไม่เป็นไรครับ ช่างเขา ก็เล่นใหม่ก็เล่นมาได้เรื่อยๆ ผ่านมาอีกเมืองแล้วนะครับ อ่ะ มีของใหม่ด้วยนะฮะ ก็ชอบฮะ ชอบเก็บ
คนเชียร์ญี่ปุ่นเมื่อกี้เชียร์อย่างสงบ
เอาแล้ว มาสิ มาสิพ่อคุณ
โอ้มาเตะ
นะครับ ก่อนหน้านี้แหละ เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อย เราจะไม่เปิดคืนให้เขา ก็ยังเป็นเด็กอยู่คนหนึ่ง จะบอกว่าจะมา นั่นไง เราว่าแล้ว นั่นไง เราว่าแล้ว ฉันชื่อลูเซียน ฉันมีไอ้ตัวนี้อยู่ ไอ้นี่มือแพร่หลายจังเลยเนาะ เราจะจัดการให้มันจบๆไปฮะ
ใช่
มันทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ชิมิสุขึ้นซ้าย
กระจอกนี้ อึดจังวะ
เดียว
มัน เดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเจอ เฮ้ย มิน่าน่ะ เราก็ว่าแล้วทำไมมันอ่อนจัง ไม่ใช่ยิมนะเว้ย มีแบบมีแบบ ขอแล้วกัน จบ จบนะพี่
สลับทางด้านของยามากุชิลงมานะครับอากิโร่ยามา
ได้เก้าสิบเอง อะไรวะ
เสิร์ฟโดยเดคิตะครับ
อ้าว อ๋อ ได้ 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 ได้หนึ่งพันสี่ร้อย
ไม่มีอยู่ข้างหลังนะครับ
เฮ้ย นั่นไง <coughs> ขออายหน่อย เราบอกว่า โอ้ย คนเดิม ทำไมเราเจอคนท้าบ่อยจัง <coughs> เฮ้ย โปเกมอนตัวใหม่
เสียดายครับพยายาม
อยากเห็นจัง อยากเจอด้วย
เจษฎาสงเสน่ห์
โปเกมอนน้ำ รู้เลยครับ รู้เบยอ่ะ ขอ ฮ่าฮ่าฮ่า โหเองทำอะไรไม่ได้หรอกหัวม้อนน้ำ น้ำน้ำแพ้พืชครับ น่าจะทำให้พืชแข็งแกร่งขึ้นซะด้วยซ้ำ ให้เปลี่ยนเหรอเอาได้ เอาเลยดี อันนี้แล้วกัน เพิ่งได้มาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยครับไอตัวนี้
สำหรับทีมชายไทยเราเคยได้ไปแข่งขัน
โอ้
World Championship นะครับปี
คันเมบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
ผม เมบไปแล้ว
ได้อันดับที่สิบเก้าเป็นครั้งเดียวนะครับ เอเชียนเกม ได้อันดับสี่นะครับดีที่สุดเมื่อสี่ปี
โอ้ผมจิกมันนิดเดียวมันก็ตายแล้ว
ชิงแชมป์เอเชีย ดีที่สุดคือได้
อะไรวะ
ห้าปีสองพัน
เราเป็นไรนักหนาเนี่ยไอ้ตัวนี้ อะไรอ่ะ
ตอนนั้นเราเป็นเจ้าภาพเอง
ต้องขอโทษจริงครับพอดีไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เฮ้ย ให้เราตีมั่งดิโว้ย
มีผลงานก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้โห
เป็นทีมที่
รู้แล้วทำไมแมวไม่ให้ตี
มีผลงานโดดเด่นชัดเจนนะครับ
ตายซะ โอเค
โอ้โหแรงจริงเสียดายครับ แรงจัดเลยนะครับ
หรือว่าเจ็ดละพวก ชนะหรือว่าเจ็ดได้ โถเพิ่งมาเดินกันจะมาชนะฉันได้ยังไงไม่น่าเชื่อเลยฮึม โอ้โหอยากได้แล้วก็อยากได้ไม่ใช่ละ โอ้ย
จับแดนหลังครับมาหนักเลย
อ้าวมันไม่ท้าเราเนี่ย
โอ้แล้วหนักจริงครับ
อ๋อที่นี่เราเจอคนเยอะดีนะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ
นี่ถือว่าเราท้ามันเหรอเนี่ย โอ้ยคนตกปลา
วัดไม่อยู่รูปมาแรงมากครับ
ฮ่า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  คุณ ไอ้ตัวใหญ่ๆจะสู้ผมได้เหรอ
ญี่ปุ่นก็
ดึกดิกดึกดี
ยังทำคะแนนจาก
ดึกดิกดึกดี
หมายเลข สิบสองนะครับ
โอ้ยน่ากลัวมากเลย โอ้โหเก่งจริงใช้ท่าดุกดิกดุกดี
ยังไม่เห็นของเราครับสองเมตรยี่สิบนะครับวุฒิชัย
มาช่วยอะไรเลยเนี่ย
ยังไม่เห็นจริงๆนะครับ
เปลี่ยนเป็น ตัวนี้ก่อนยังไงเขาต้องใช้ดิกดิกดิกดีอยู่แล้ว
คือทั้งสูงทั้งใหญ่เลยนะครับ ก็หนักก็เก้าสิบแปด
โหไอ้ดิกดิกดิกดีเอ้ย มาให้หมากัดมาให้หมากัดซะเปล่าๆครับ กระจอก
สู้รุ่นพี่ยังไม่ได้
เฮ้ยเอกมันก็ทำได้แค่นี้ละ
ให้พี่ๆก่อน
แน่ ตายเสีย ทำอะไรผมได้ครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะ อัพ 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 เจ ยู อัพหมา อัพหมาต้อมตูดนั่นเอง เออ ทำไมตีมันหืม เพื่อ โอ้ ตีมันแต่ที เจ็บมือเนี่ย โอ้ จริงจริง เฮ้ย เวลามันจะหมดแล้วนะเว้ย จะสู้ตัวนี้ให้รู้แล้วรู้รอบไปเลย นั่นแหละ ตาที เออ แล้วก็ โอ้ย ไม่เล่น ไม่เล่นตัวนี้ละ เปลี่ยน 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 แล้วก็ขอลา